หากิน หาเที่ยว หาเรื่อง เมืองระยอง
แหม่เปิดตัวซะลึกลับเลยทีเดียว วันนี้ Rayonghip มาหาเรื่องกันที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนี่เองครับ เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใช้เป็นลำธารชีวิตให้กับชาวปลวกแดงไม่ว่าจะเป็นการใช้ประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวัน อาทิการใช้การเกษตร โรงงาน เป็นแหล่งตกปลาและก็แหล่งท่องเที่ยวครับ วันนี้เรื่องที่เรามาหาเนี่ยนะครับเกี่ยวกับหมู่บ้านหนึ่งที่เคยอยู่ที่นี่ครับ
ไอ้ ฝั่งนู้นก็เป็นมาลูกจันทร์ นะเพราะว่าไปจากนี่ก็กิโลหนึ่งก็โรงเรียนวัดย้ายไปแล้ว แล้วก็เป็นตลาดนิดหนึ่ง ฉันมานี่มันก็ตั้งอยู่แล้วฉันมาเรา22 23 71แล้วที่อยู่มาเนี่ย อ่างนี่มาสร้างทีหลัง
หมู่บ้านนี้ชื่อว่าหมู่บ้านมาบลูกจันทร์ครับ เป็นหมู่บ้านเก่าในเขตการปกครองของอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ หลังจากพื้นที่ส่วนนี้ถูกสร้างเป็นอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล หมู่บ้านนี้ก็จมดิ่งสู่ท้องนที จนกลายเป็นเมืองบาดาลครับ และเมื่อใดที่น้ำในอ่างเก็บน้ำลดลง สิ่งปลูกสร้างไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวัด บ้านร้างก็จะโผล่พ้นน้ำเหลือไว้เพียงซากปรักหักพังแห่งความทรงจำให้เราได้เห็นกันครับ ชาวบ้านที่นี่เล่าว่าบางปีน้ำลดมาก ลดจนสามารถขับรถลงไปดูหน้าบ้านตัวเองได้เลยทีเดียว แต่นั่นหมายความว่าจะเป็นปีที่แห้งแล้งมากๆนะครับ น้ำอาจไม่พอใช้กันเลยทีเดียว ภาพที่คนเห็นนี้ถ่ายไว้เมื่อประมาณกลางเดือนสิงหาคม 2557 ครับ น้ำก็ลดลงไปเยอะครับ แต่ยังไม่ถึงขนาดข้ามฝั่งไปได้นะครับ ยังพอเห็นร่องรอยของถนน บ้านเก่าซากต้นไม้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนครับว่าจะมากหรือน้อยนะครับ แต่ชาวบ้านก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างปกติครับ แล้วก็มีนักตกปลา นักท่องเที่ยว เดินทางมาชมกันอย่างเยอะมากมายเลยทีเดียวครับ หนทางอาจจะลำบากหน่อย แต่ในช่วงเย็นๆเนี่ยที่นี่อากาศดีทีเดียวครับ หากใครเดินทางมาชมฝากกันไว้นิดนึงนะครับ เรื่องขยะครับ เก็บกลับมาทิ้งในถังขยะกันดีกว่าครับ ช่วยกันครับเพื่อความสวยงามความปลอดภัย และความน่าอยู่น่าชมนะครับ